ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ 21 เดินทาง 3 รีบขนาดนี้เลยหรือ ลู่เซิ่งรับห่อผ้ามาเอ่ยขึ้นเบาๆเรื่องราวไม่อาจชักช้าไปเร็วหน่อยเธอผ่านไปสักพักในเมืองอาจวุ่นวายแต่อย่าได้เป็นห่วงข้าเตรียมทุกอย่างไว้ดีแล้ว ลู่เฉวียนอันเผยรอยยิ้มบอกให้ลู่เซิ่งวางใจ ลู่เซิ่งพยักหน้าไม่พร่ำพิไรจัดเก็บเสื้อผ้าหลายชิ้นพาเสี่ยวเฉียวไปด้วยแล้วนั่งรถม้าจากด้านข้างออกไป ขณะที่นั่งอยู่ในรถม้าลู่เซิ่งมองคฤหาสน์ตระกูลลู่ที่ค่อยๆออกห่างไปผ่านช่องว่างของรถม้า ในใจมีความหนักอึ้งยากบรรยายอยู่ คุณชายใหญ่ท่านต้องการไปเมืองเลียบคีรีจริงๆหรือไปไกลถึงเพียงนั้นพวกเราจะกลับมาตอนไหน เสี่ยวเฉียวถามอย่างเป็นห่วง ลู่เซิ่งยิ้มยิ้มไม่ตอบ รถม้าคันนี้สีดำไม่ได้แตกต่างจากรถม้าคันอื่นบนถนนมากนักดูไปแล้วยังผุเก่า บนตัวรถไม่มีสัญลักษณ์ของตระกูลลู่เลย ออกจากย่านกลางเมืองรถม้าควบขับไปยังประตูใหญ่ระหว่างทางรถม้ายังถูกขบวนคุ้มกันที่กำลังลาดตระเวนรั้งถามอยู่หลายครั้ง ลู่เซิ่งเลิกม่านรถขึ้นมองเห็นกองทัพคุ้มกันเมืองอยู่ด้านนอกแต่ละกลุ่มแยกเป็นกลุ่มย่อยมากมายมีทหารและชาวนาที่จับกลุ่มกันชั่วคราวลาดตระเวนไปทั่วท้องถนน เขากวาดตามองสิ่งก่อสร้างแหลมๆผ่านด้านนอกหน้าต่างแห่งหนึ่ง ตุบ ทันใดนั้นลู่เซิ่งยกมือขึ้นแล้วเสียงดังปรบมือ รถม้าพลันหักเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเข้าสู่เส้นทางน้อยที่ค่อนข้างคับแคบสายหนึ่ง ความเร็วของรถลดลงไม่น้อยแล้วหยุดลงอย่างรวดเร็ว ลู่เซิ่งเลิกม่านรถขึ้นฉุดเสี่ยวเฉียวเดินลงจากรถไป พี่เซิ่งข้ามารอท่านอยู่นานแล้ว ใบหน้าอบอ้วนของเจิ้งเสียนกุ้ยโผล่ขึ้นด้านหน้าคนทั้งสอง เอ๋ เสี่ยวเฉียวพลันร้องด้วยความประหลาดใจ ไปเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่พูดคุยกันที่ที่ท่านต้องการข้าเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เจิ้งเสียงกุ้ยลดเสียงกล่าว รถม้าค่อยๆขับออกถนนสายน้อยนั้นอีกครั้ง ลู่เซิ่งกับเสี่ยวเฉียวเปลี่ยนรถม้าอีกคันบนถนนสายน้อยเส้นนี้ค่อยๆขับออกไปนอกเมือง ออกจากเมืองมาบนเส้นทางก่อนถึงเขาลมทมิฬไม่ไกลเป็นกองภูเขาหิน มีป่าสีเขียวเล็กๆแห่งหนึ่งด้านในยังมีเสียงน้ำไหล รถมาหยุดลงตรงด้านหน้าป่าเล็กๆแห่งนี้ เจิ้งเสียนกุ้ยลงรถก่อนแล้วมองซ้ายมองขวา ที่นี่เองก่อนหน้านี้ตอนข้ายังเป็นเด็กข้าจ่ายเงินสร้างฐานที่มั่นลับไว้แห่งหนึ่งมอบให้ท่านใช้ไปก่อนชั่วคราว ลู่เซิ่งพาเสี่ยวเฉียวลงจากรถ ขอบคุณมากเจ้าอ้วน พวกเราเป็นพี่น้องกันพูดเรื่องเหล่านี้ทำไม เจิ้งเสี่ยนกุ้ยกล่าวอย่างจริงจัง รอบบริเวณนี้มีหลายที่ที่ไม่มีคนอยู่ที่ที่อยู่ใกล้สุดเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งของตระกูลเจิ้งข้าจัดการไว้แล้วทุกๆวันจะส่งอาหารส่วนหนึ่งมาที่ป่าแห่งนี้วางไว้บริเวณด้านนอกลานบ้านพวกท่านต้องไปหยิบเอาเอง ลู่เซิ่งพยักหน้า เจิ้งเสี่ยนกุ้ยพูดอีก พวกท่านต้องระวังหน่อยที่นี่อยู่ห่างจากเขาลมทมิฬไม่ไกลถึงแม้ว่าจะมีกองทัพดูแลเส้นทางไม่มีปัญหาใหญ่แต่บางครั้งอาจมีหมาป่าหรือแมวภูเขาแอบเข้ามา วางใจเถอะหากมีข่าวในเมืองเจ้าจำไว้ด้วยว่าให้แจ้งข้าทุกเวลาหรือจะแจ้งมาพร้อมอาหารก็ได้ ลู่เซิ่งกำชับ ได้ ทั้งสามคนเดินเข้าไปในป่าน้อยหลังจากเดินลึกเข้าไปหลายสิบเมตรก็เห็นลำธารเล็กๆเหมือนแถบเงินสายหนึ่งไหลลงมาตามหน้าผาของภูเขาหิน ธารน้อยมีสายน้ำงดงามที่กระจ่างเห็นก้นสายหนึ่งอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้และป่าหิน ในป่ามีเสียงนกหลายชนิดอาศัยอยู่บนต้นไม้บนผืนหญ้าแทบไม่เห็นร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์เลย ลู่เซิ่งข้ามธารน้อยไปก็เป็นส่วนลึกที่ติดหน้าผาตรงนั้นมีบ้านไม้ขนาดเล็กงดงามหลังหนึ่ง ตัวบ้านทำจากไม้สีขาวทีละชิ้นเป็นบ้านไม้สีขาวที่เปลือกนอกเรียบง่ายเหมือนกับตัวไม้ ข้างบ้านหลังน้อยยังมีสวนเล็กๆแห่งหนึ่ง ข้าส่งพวกท่านถึงที่นี่แล้ว เจิ้งเสี่ยนกุ้ยกล่าวเบาๆเขายังพาคนคุ้มกันติดตามมาด้วยสองคนเป็นพวกที่เขาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมีความซื่อสัตย์ไม่ต้องกังวลว่าพวกเขาจะแพร่งพรายอะไรออกไป ครั้งนี้ลำบากเจ้าแล้วเจ้ากลับไปทำงานต่อเถอะ ลู่เซิ่งพยักหน้า เจิ้งเสี่ยนกุ้ยรีบพาคนจากไปอย่างรวดเร็ว ลู่เซิ่งเริ่มบอกให้เสี่ยวเฉียวเก็บกวาดบ้านไม้หลังน้อย ในบ้านไม้มีอาหารพวกธัญพืชและเนื้อแห้งนอกจากนี้ยังมีผักผลไม้สดใหม่วางไว้ส่วนหนึ่งแสดงว่าเป็นสิ่งที่เพิ่งนำมา คุณชายพวกเราจะอยู่ที่ต่อไปใช่หรือไม่ไม่ไปเมืองเลียบคีรีแล้วหรอ เสี่ยวเฉียวถึงตอนนี้ยังมีความสงสัยอยู่บ้าง ไปสิยังต้องไปแต่ว่านั่นต้องเป็นในภายหลังตอนนี้อยู่ที่นี่ชั่วคราว ลู่เซิ่งตอบสองสามประโยค ทั้งสองคนช่วยกันจัดเก็บห้องจนถึงตอนเย็นท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้ว เสี่ยวเฉียวจุดตะเกียงน้ำมัน แสงตะเกียงสีเหลืองมัวซัวดูโดดเดี่ยวและสลัวในห้องที่ทำจากไม้สีดำ ลู่เซิ่งยืนอยู่ในตัวลานบ้านเงยหน้ามองท้องฟ้า ท้องฟ้าอึมครึมมืดมิดดวงจันทร์กับดวงดาวถูกบดบังมองไม่เห็นแสงแม้แต่น้อย แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันที่อยู่ในบ้านส่องแสงสีเหลืองสายหนึ่งออกมาสู่ลานบ้าน ตัวลานบ้านกลายเป็นสถานที่ที่สว่างที่สุดในป่านี้ ลู่เซิ่งที่ยืนอยู่ในลานบ้านมองผ่านรั้วลูกกรงไม้ออกไปด้านนอก ในป่าที่มืดสนิทมีเสียงปริศนาดังขึ้นเหมือนมีสิ่งใดเคลื่อนไหวไปมาตลอดเวลาแวบเดียวก็หายไป ลู่เซิ่งพลิกมือกำดาบที่แขวนอยู่ข้างเอว เจิ้งเสี่ยนกุ้ยต้องการจัดหาคนคุ้มกันมาให้เขาแต่ถูกเขาปฏิเสธไปแล้ว เรื่องที่เขาอยู่ที่นี่คนที่ทราบยิ่งน้อยยิ่งดี มองไปที่ป่าด้านนอกตัวลานบ้านมืดจนยื่นมือออกไปก็ไม่เห็นนิ้วทั้งห้าลู่เซิ่งหมุนตัวไปปิดประตูและหน้าต่างบ้าน หน้าต่างมีสองชั้นด้านในเป็นกระดาษกาวด้านนอกยังมีหน้าต่างไม้ที่หนาอีกชั้นหนึ่งเป็นเครื่องป้องกัน ลู่เซิ่งปิดหน้าต่างไม้ชั้นนอกมีแสงสว่างเฉพาะด้านในซึ่งมองเห็นได้จากรอยแยกแต่ละร่อง เขาผลักประตูเข้าไปในบ้าน เสี่ยวเฉียวกำลังปูเตียงอยู่ ในห้องมีเตียงเดียวปูแผ่นไม้กับหญ้าฟางไว้ไม่น้อยจากนั้นค่อยปูเสื่อและผ้าฝ้ายไว้ด้านบน คุณชาย เสี่ยวเฉียวน้ำตาคลอเบ้าแก้มแดงเรื่อ ถ้าท่านต้องการพักผ่อนก็ให้เสี่ยวเฉียวเป็นเพื่อนอุ่นเตียงเถอะ ลู่เซิ่งหมดคำจะพูดด้านหลังยังมีเตียงเล็กอยู่เจ้าก็ไปพักผ่อนเอง เสี่ยวเฉียวดูไปไม่ต่างจากเด็กสาวอายุ 12-13 ปีทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนก่ออาชญากรรมอย่างหนึ่ง ได้เจ้ากะเสี่ยวเฉียวพลันเขินอายแทบตาย ชานเมืองที่เปลี่ยวร้างในป่ากลับมีแค่นางกับคุณชายอยู่ด้วยกันสองคนทั้งยังอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าล้วนหลบอีกฝ่ายไม่ได้ หากเกิดเรื่องอันใดขึ้นจริงๆก็ปกติยิ่ง น่าเสียดายคุณชายยังไม่มีความคิดเช่นนั้น หลังจากต่างฝ่ายต่างแยกกันไปอาบน้ำภายใต้การเร่งรัดของลู่เซิ่งเสี่ยวเฉียวก็เข้านอนก่อน เตียงเล็กที่ว่าความจริงอยู่ภายในบ้านไม้มีแผ่นไม้กั้นขวางอีกชั้นหนึ่งระหว่างเตียงใหญ่กับเตียงเล็กกั้นด้วยกำแพงไม้ที่หยาบเท่าฝ่ามือตรงกลางอาศัยม่านผ้าขวางทางเชื่อมที่เป็นประตูน้อยบานหนึ่ง หากเกิดเรื่องอันใดขึ้นจริงๆก็เกิดขึ้นได้เพียงชั่วขณะใช้ความคิดเท่านั้น แต่ความคิดของลู่เซิ่งในตอนนี้กลับไม่ได้อยู่ด้านนั้น เขาหลับแต่เนิ่นๆหลังจากรวบรวมสมาธิฝึกฝนวิชาทมิฬพิฆาตพักหนึ่ง เช้าวันที่สองเสี่ยวเฉียวออกไปเอากล่องอาหารที่ประตูลานบ้าน พอกินอาหารเช้าเสร็จลู่เซิ่งก็ไปฝึกฝ่ามือทำลายใจชุดหนึ่งแล้วฝึกฝนวิชาทมิฬพิฆาตต่อ ช่วงเวลาตอนเช้านอกจากเสี่ยวเฉียวจะออกมาเดินเล่นในลานบ้านเป็นบางครั้งบางคราวที่เหลือล้วนเงียบสงบลู่เซิ่งใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนวิชาทมิฬพิฆาต ตอนกลางวันหลังจากกินข้าวเสร็จก็ฝึกวิชาดาบพยัคฆ์ดำ ตอนกลางคืนก่อนฟ้ามืดลู่เซิ่งมองกระดาษที่เสียบอยู่ในกล่องอาหารไม่มีข่าวพิเศษจริงๆจึงหลับเร็วยิ่งก่อนนอนยังฝึกฝนวิชาทมิฬพิฆาตอีก2 ชั่วโมง วงเวียนซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้ ลู่เซิ่งกับเสี่ยวเฉียวอยู่ในป่าน้อยอย่างนี้ครึ่งเดือน วิชาทมิฬพิฆาตกลับยังคงไม่มีความคืบหน้าแม้แต่น้อย ตามเหตุผลและตามการบันทึกในคัมภีร์พร้อมกับสามัญสำนึกในการเรียนวรยุทธ์ในความเป็นจริงเวลาครึ่งเดือนหากไม่มีความรู้สึกถึงลมปราณคนทั่วไปล้วนยอมแพ้ ถ้ากำลังภายในเหมาะกับตัวเองใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็สามารถเกิดความรู้สึกถึงลมปราณได้แล้ว แต่ลู่เซิงทราบว่าวิชาทมิฬพิฆาตมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นกำลังภายในที่สาบสูญโดยไม่มีภาพโครงหลัก ตอนนั้นตวนมู่หวานก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงยืนหยัดมานานขนาดนี้คิดไม่ถึงว่ายังไร้ความคืบหน้า ในตอนที่ลู่เซิงกำลังจะยอมแพ้ ความรู้สึกถึงลมปราณที่แปลกประหลาดสายหนึ่งในที่สุดก็โผล่ขึ้นตอนฝึกฝนวิชาทมิฬพิฆาตครั้งหนึ่ง ฟ้ามืดครึ้ม ตอนเที่ยงในอากาศมีความเย็นสายหนึ่งแทรกอยู่ ในป่าคงยังมืดสลัวเสียงนกร้องในยามปกติหายไปมีแค่บางครั้งจึงค่อยได้ยินเสียงร้องขึ้นเพียงสองสามเสียง ลู่เซิ่งมือถือดาบยาวกำลังฝึกฝนดาบนางแอ่นถลาลมอยู่ในลานบ้าน ความเร็วของเขาไม่สูงพอ จึงฝึกฝนเพียงความแม่นยำของกระบวนท่า เปลือกนอกเขาคล้ายกำลังฝึกดาบแต่ความจริงความสนใจหลักของลู่เซิ่งยังอยู่ที่วิชาทอมิลพิฆาต ควับควับควับ หลังจากฟันเฉียงเฉียงออกไปสามดาบติดต่อกันลู่เซิงก็เก็บดาบกำลังเตรียมจะทำเหมือนวันวานเก็บของเข้าบ้านกินอาหาร คิดไม่ถึงดาบสุดท้ายที่เพิ่งลงมือ มีกระแสลมปราณที่ร้อนลวกสายหนึ่งเหมือนกับเส้นได้ปรากฏขึ้นที่ไตทั้งสองข้างแล้วหายไป การเคลื่อนไหวของลู่เซิงหยุดลงตั้งใจสัมผัสอย่างละเอียด เขาค่อยๆทบทวนเส้นทางการโคจรวิชาทอมิลพิฆาต ทันใดนั้นความรู้สึกร้อนลวกนั้นโผล่แวบขึ้นมาอีกครั้งตำแหน่งยังคงเป็นไตทั้งสองข้างของเขา นี่เป็นความรู้สึกถึงปราณ ลู่เซิงจิตใจลิงโลด ลำบากฝึกฝนมาหลายวันจนเขาชักสงสัยว่าวิชาทมิฬพิฆาตที่ตัวเองได้มาสุดท้ายเป็นวิชากำลังภายในของจริงหรือไม่ คิดไม่ถึงเมื่อความขมหมดไปความหวานก็โผล่มาครั้งนี้ปราณภายในถูกกระตุ้นในที่สุดก็ทำให้ความกังวลในใจของเขาหายไป อาศัยจังหวะความรู้สึกถึงลมปราณยังอยู่รีบยกระดับ ลู่เซิงไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบตีเหล็กตอนอย่างร้อน ดีปะบลู เขานึกในใจ กรอบเครื่องมือปรับเปลี่ยนดีปบลูโผล่ขึ้นมาด้านหน้าเขา กดปุ่มปรับเปลี่ยนกรอบพลันกระพริบ ครั้งนี้กรอบแตกต่างจากก่อนหน้าจริงๆรอบนี้มีคำว่าวิชาทมิฬพิฆาตโผล่ขึ้นด้านล่างสุดของวรยุทธ์ วิชาทมิฬพิฆาตยังไม่เริ่มต้น ถึงแม้เป็นตัวหนังสือสั้นๆไม่กี่คำแต่ว่าพอลู่เซิ่งเห็นความยินดีในใจก็แทบสะกดไว้ไม่อยู่ ขณะที่เขาแทบไม่เจอวิธียกระดับฝีมือที่ดีกว่านี้วิชาทมิฬพิฆาตแทบเป็นความหวังหนึ่งเดียวของเขา ไม่อย่างนั้นเขาไม่ทราบจริงๆว่าสมควรจะเผชิญความผิดปกติกับการคุกคามที่ไม่รู้จักในโลกภายนอกอย่างไร ปรับเปลี่ยนวิชาทมิฬพิฆาตเพิ่มหนึ่งระดับ ความคิดของลู่เซิ่งเพิ่งส่งออกไป สถานะของวิชาทมิฬพิฆาตจากระดับยังไม่เริ่มต้นพลันเด้งขึ้นมากลายเป็นสถานะระดับเบื้องต้น ตูม เกือบจะเป็นในเวลาเดียวกันลู่เซิ่งพบว่าในพริบตาที่สถานะเปลี่ยนแปลงอวัยวะภายในในร่างของเขาร้อนขึ้นมาก ไอร้อนขนาดมหึมาสายหนึ่งอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาในร่างเริ่มเลื้อยไหลไปตามเส้นลมปราณหลายสิบเส้นอย่างรุนแรง ไอร้อนที่ร้อนแรงเหมือนกับเปลวเพลิงสายหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในร่างของลู่เซิง เขายืนอยู่ที่เดิมสีหน้าแดงขึ้นอย่างรวดเร็วผิวทั่วร่างแดงตามขึ้นมาเหมือนเปลือกกุ้งที่ถูกต้มจนสุก เหงื่อไหลออกมาจากรูขุมขนทั่วร่างเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็กลายเป็นควันขาวๆค่อยๆระเหยไป